สามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งเขาสวดกับคาถานี้แล้วก็ขออธิษฐานว่าขอให้ลูกเนี่ยตรวจงานภาครัฐเนี่ยครั้งเดียวผ่านอัศจรรย์ครับคือตรวจครั้งเดียวผ่านแล้วภรรยาก็ตื่นเต้นมาเล่าให้ผมฟังว่าสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตการทำงานเป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มีผลจริงกับผู้ที่ปฏิบัติดีสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตการทำงานเขาสวดคาถานี้แล้วก็ขอผมจึงเฮ้ยว้าวว่าเฮ้ยคาถานี้มีพลังจริง ต่อจากนี้จะเป็นเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องบางเรื่องที่อยากจะเล่าเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ของทางสายวรศาสตร์ก็ดีแต่บางคนแม้ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องนับถือหรือปฏิบัติหรือเป็นคนที่ดูดวงเป็นหรือเป็นหมอดูเนี่ยก็สามารถที่จะเคารพบูชาได้นั่นคือองค์พญาพิเภก สำหรับคนที่ทำงานด้านนี้ผมเชื่อว่าน่าจะรู้จักอยู่แล้วแต่จะใกล้ชิดมากน้อยหรือมีแง่คิดที่แตกต่างกันแต่ผมจะเล่าในส่วนที่ผมเข้าใจแบบผมอาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจใครหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับแง่มุมของบางท่านอันนี้สิ่งที่ประสบเมื่อก่อนเนี่ยพอรู้แค่ว่ามีพญายักษ์นะครับซึ่งเป็นน้องชายทศกัณฐ์ก็คือองค์พญาพิเภกเนี่ยท่านดูดวงเก่งอยู่ในเรื่องของรามเกียรติ์หรือรามายณะท่านก็จะเป็นอะไรที่ว้าวมากคือดูดวงแม่นทำนายแม่นมีลักษณะที่พิเศษผมก็ยกเป็นครูบาอาจารย์ถอยไปหลายๆปีก่อนองค์นี้ก็เลยมีมีการชำรุดพอสมควรถ้าสังเกตตรงปลายยอดท่านเนี่ยจะมีการหักอยู่ผมไม่ได้คำตอบว่าเออทำไมเราถึงทำหักตรงนี้แล้วมันก็จะมีลักษณะที่ว่าหักแล้วก็งอออกไปด้านหลังเมื่อก่อนเนี่ยจะจะงอมากกว่านี้จะเห็นชัดเลยว่าหักแต่ว่าไม่ไม่ได้หลุดจนหลุดเป็นชิ้นตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรที่มากมายเนาะแต่ว่าอยากได้เข้าพิธีบวงสรวงเคารพบูชาเป็นเหมือนตัวแทนครูบาอาจารย์เพราะผมเองเล่าโดยสัตย์จริงถ้าเป็นวิชานะครับเช่นวิชาของตัวเลขเนี่ยผมไม่ได้ไปนั่งเรียนในคลาสเรียนคืออ่านตำราอ่านหนังสือเก็บสถิติด้วยความรู้สึกพัฒนาด้วยตัวเองไม่ได้ไปนั่งเรียนในคอร์สเรียนก็ทำให้ดำเนินมาแบบงงๆบ้างเข้าใจบ้างแต่เราเข้าใจเรื่องของการกราบไหว้ครูบาอาจารย์ก็เลยอ่ะถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ในรูปแบบของกายทิพย์ที่เรานับถือทีนี้ปลายที่หักเนี่ยมันมีเรื่องน่าสนใจอยู่ว่างอไปด้านหลังเมื่อวันหนึ่งมีคนใจดีนะครับเป็นเป็นลูกศิษย์ผมนี่แหละเขาเก่งในเรื่องการทำหัวโขนแต่เป็นอันใหญ่นะฮะองค์ใหญ่เลยผมเจอองค์ใหญ่เนี่ยก็เลยรู้ว่าเอ้าปลายด้านบนของท่านเนี่ยจะงอด้านหลังไปนิดนึงตอนตอนที่ผมได้มาองค์เล็กอันนี้คือเป็นแค่ร้านของสวยงามไม่ได้เป็นของบูชาอะไรแต่เราอยากจะบูชาก็เลยซื้อมาก็งอเหมือนกันจึงรู้สึกคิดว่าเอ๊ะหรือว่าท่านต้องการให้เรางอสิ่งนี้ขึ้นทีนี้เรื่องราวของบรมครูท่านนี้ที่เป็นตัวแทนอยู่ในวรรณคดีมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็เป็นแทนตัวแทนครูบาอาจารย์แล้วก็ยังมีการผูกโยงนะครับกับอันนี้ผมขอเล่าในในแง่มุมของผมผมจะรู้สึกพิเศษกับเรื่องเล่าที่เป็นเชิงแบบว่าเออมันเหมือนไม่ใช่การตักเตรียมไม่ได้เตรียมอะแล้วมันเกิดขึ้นเองอาจจะด้วยแรงหรืออธิษฐานหรือด้วยบุญแต่ไม่ใช่การปรุงแต่งของมนุษย์เรื่องราวก็จะมีตรงตรงสิ่งนี้ สิ่งนี้คือองค์พระเครื่องนะครับรุ่นหนึ่งของพระรูปหนึ่งนะครับผมไม่รู้จะจำนามท่านถูกหรือเปล่านะครับของพระท่านและทีนี้ต้นเหตุของการสร้างตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากคือท่านฝันก่อนท่านเป็นพระที่ดูดวงแม่นศึกษาวิชาโหราศาสตร์ดูดวงโหราศาสตร์แม่นมีชื่อเสียงแล้วท่านก็ได้ฝันนิมิตหนึ่งในฝันคือพญาพิเภกเนี่ยมาปรากฏในฝันแล้วก็สนทนากับท่านว่าต่อไปจะมีปัญหาเยอะแยะเนี่ยใครที่บูชาพญาพิเภกอันนี้เรียกว่าพญาพิเภกกลับดวงเนี่ยก็คือบูชารูปเคารพท่านเนี่ยก็จะดวงดีถ้าปฏิบัติตัวดีนะต้องเป็นคนดีด้วยก็จะดีท่านก็เลยใช้เวลาอยู่พอสมควรจนสร้างอันนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าไม่ได้ไม่ได้ไปถึงใครอะไรมากมายนะครับเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งแต่ผมค้นเจอแล้วผมรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าความบริสุทธิ์ของเรื่องราวเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนหรือเป็นสื่อยานที่ดีกับครูบาอาจารย์ก็คือองค์พญาพิเภกที่ผมจะต้องการสื่ออยู่แล้วก็เลยนำมาบูชาปรากฏว่ามันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมผมสัมผัสอยู่แล้วแล้วมีความมั่นใจอยู่แล้วก็คือคาถาทศเคราะห์เพราะว่าการบูชาองค์พญาพิเภกรุ่นนี้ก็จะมีการท่องคาถาบูชาทศเคราะห์ทศเคราะห์เนี่ยคืออะไรทศเคราะห์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับอย่างที่ผมมีก็คือมีเทพพระศุกร์นะครับ เทพพระเกศนะครับอันนี้เป็นองค์เทพพระมฤตยู เทพพระพุธ เทพพระอังคารนะครับเทพพระจันทร์อันนี้เทพพระอาทิตย์นะครับ เทพพระพฤหัสและเทพพระเสาร์ อันสุดท้ายที่อยู่ในมือคือเทพพระราหู ทั้งหมดนี้เป็นรูปแบบที่ผมทำงานใกล้ชิดสิ่งเหล่านี้แล้วก็มีความตั้งใจใช้เวลาอยู่เป็นปีนะครับทำสำเร็จรูปภาพนี้เป็นสิ่งที่ได้จ้างศิลปินวาดเขียนขึ้นมาก็ใช้เวลาทำอยู่นานนานเลยพอมีองค์พระเครื่องอันนี้เกิดขึ้นเรื่องราวสอดคล้องคือจะมีการท่องคาถาบูชานพเคราะห์ซึ่งนพเคราะห์ก็จะมีแค่เก้าแต่ผมคิดว่าจะต้องมีเรื่องของคำว่ามฤตยูเข้าไปคือเทพมฤตยูคือเลขศูนย์มีการใช้อยู่ในมือถือโทรศัพท์มีการใช้อยู่ในสิ่งแวดล้อมและเป็นพลังงานของดาวที่คำนวณได้ณปัจจุบันแล้วจึงคิดว่าเออเพิ่มเติมในคาถาเป็นคาถาทศเคราะห์ก็ยิ่งรู้สึกมั่นใจและยิ่งมีเรื่องราวที่อยากเล่าเพิ่มเติมนะครับคือคาถาเดิมทีเป็นนพเคราะห์เนี่ยผมได้ให้สามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งเขามีความลำบากยากแค้นเลยนะครับคือง่ายๆคือหลังเปลี่ยนเบอร์เขาซวยครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนกับผมนะเปลี่ยนกับท่านหนึ่งแล้วตัวเลขน่ะมันแย่แต่ทางนั้นบอกว่าเลขดีแต่ผมดูมันคือเลขแย่แต่มันแย่ลงจริงๆเลยเขาเปลี่ยนได้เดือนสองเดือนคืออุบัติเหตุรถชนเงินติดขัดชีวิตเหลือตังค์น้อยมากแต่ตอนแรกเขาไม่ได้บอกผมพอเขามาทักทายเนี่ยเขาถามว่าเขาต้องการเปลี่ยนเบอร์แล้วเบอร์เขาก็ผมก็ดูบอกว่ามันแย่นะครับสถิติผมคือมันไม่ได้ตรงตามอาจารย์ท่านอื่นแต่ผมมั่นใจของผมอย่างนี้ผมก็บอกเขาไปตรงๆว่ามันไม่ดีเขาก็พยายามจะหาเปลี่ยนเบอร์ก็มาถามผมผมก็บอกผมก็อยากจะรู้ว่าผมไม่ได้เก็บค่าดูหรอกแต่เขาจะไปทำความดีนะผมบอกได้ไหมก็ให้เขาไปทำทำสังฆทานทำบุญผ่านไปก็ใช้เวลาหลายวันนะครับพอเขาทำสำเร็จผมก็บอกว่าเลขอะไรแล้วจะเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนเบอร์ถือภายในหนึ่งอาทิตย์นะชีวิตเขาดีขึ้นเลยแล้วเขาก็เอารูปภาพเปรียบเทียบให้ผมดูสองภาพหนึ่งเป็นภาพเงิน ในแอปกสิกรน่ะศูนย์ ศูนย์จุดสี่ สตางค์หรือไม่ถึงยี่สิบบาทไงจำไม่ได้เรื่องมันนานพอสมควรเลขภาพหนึ่งเขาบอกนี่คือปัจจุบันนะคะวันนี้หลังจากเปลี่ยนเบอร์ได้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขามีเงิน สี่หมื่น บอกจริงๆธุรกิจที่ทำก่อนนั้นตอนที่เปลี่ยนเบอร์ตอนนู้นน่ะรถชนเงินติดขัดเนี่ยเงินมันแทบไม่เหลือแต่สามีทำอาชีพเกี่ยวกับรับเหมาแล้วตอนที่จะมาเปลี่ยนเบอร์จะมาถามเรื่องเบอร์มือถือผมในในแชท inbox เนี่ยเข้าที่ถามก็เลยมีเงินอยู่เข้ามา สองพัน เขาก็เลือกไปถวายสังฆทานประมาณพันกว่าบาทแล้วก็จึงมาถามผมแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเงินเขาเหลือน้อยมากผมก็เลยบอกโอเคคุณมีความตั้งใจเนาะคุณก็เปลี่ยนเบอร์แล้วดีขึ้นแล้วคุณก็หมั่นสวดมนต์ทีนี้ผมเห็นว่าชีวิตเขาตกต่ำมาพอสมควรแล้วจะให้ดีเลยแล้วก็เรารู้จักกันน้อยมากก็เลยคิดถึงกุศโลบายหนึ่งว่าสวดมนต์บทสั้นๆดีไหมแนะนำบทคาถานพเคราะห์ซึ่งก็ตรงกับพระเครื่องบูชาของพญาพิเภกนี้ตอนนั้นมันหลายปีแล้วก็จะเป็นเป็นลักษณะนพเคราะห์ปัจจุบันเป็นทศเคราะห์แล้วนะครับที่ผมให้ให้พระให้ผู้รู้เนี่ยตกแต่งไวยากรณ์บาลีใหม่เป็นบททศเคราะห์ปรากฏว่าเขาท่องแค่บทนั้นแล้วเขามีปัญหาชีวิตอยู่เป็นงานของเขาก็คือว่าการรับเหมาส่งให้กับภาครัฐแล้วมันเป็นการทำพื้นที่ไม่ใหญ่ครับแต่เขาไม่มีเงินและไม่มีเงินทุนถ้ามีการซ่อมปรับแบบเขาก็จะแย่เขาก็เลยขอว่าสวดคาถานี้แล้วก็ขออธิษฐานว่าขอให้ลูกเนี่ยตรวจงานภาครัฐเนี่ยครั้งเดียวผ่านอัศจรรย์ครับคือตรวจครั้งเดียวผ่านแล้วภรรยาก็ตื่นเต้นมาเล่าให้ผมฟังว่าสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตการทำงานเพราะการตรวจงานภาครัฐเนี่ยมันมีแต่ต้องแก้แต่เขาสวดคาถานี้แล้วก็ขอผมจึงเฮ้ยว้าวว่าเฮ้ยคาถานี้มีพลังจริงทีนี้เหตุการณ์ที่สองที่ทำให้มั่นใจยิ่งขึ้นก็คือว่าพอถึงเวลานะครับผมก็นำคาถาบทนี้มาใช้อยู่ในช่วงที่มีการดาวย้ายแต่เป็นการสวดมนต์เนาะเราเน้นปฏิบัติบูชามากกว่าจะเน้นอามิสบูชาข้าวของก็เน้นปฏิบัติก่อนแล้วข้าวของก็ตามมายิ่งมีประกอบกันยิ่งดีอามิสบูชาปฏิบัติบูชาแนวทางผมครั้งนั้นก็เลยปฏิบัติบทสอนเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็มีการท่องคาถาทศเคราะห์นี้เวียนทั้งหมดสามจบตอนนั้นเป็นช่วงดาวพฤหัสย้ายน่าจะปีหกสี่หรือหกสามนี่แหละพี่ท่านหนึ่งที่มีจิตสัมผัสพิเศษบอกว่าอาจารย์รู้ไหมตอนอาจารย์ทำพี่ดูในในไลฟ์สดนะพี่เห็นดาวดาวเป็นดวงดวงเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวหมุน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 เราสวดสามจบดาวก็หมุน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 แล้วเหมือนว่าปรับทำองศาใหม่ให้เป็นมงคลเราบอกหรอครับเขาก็เล่าด้วยความเขาได้เห็นเขาก็ดีใจก็เล่ากันอยู่แค่ใกล้ชิดเนาะไม่ได้บอกใครจนมั่นใจมากขึ้นคือแกเห็นอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งผมไลฟ์สดผมก็ท่องคาถานี่อีกสามจบแกก็เห็นดาวหมุนอีกองศาทำใหม่บอกว่าเฮ้ยมันเห็นจริงๆเห็นแบบนี้แล้วคือเราไม่ได้กำหนดเนาะสิ่งใดไม่ได้กำหนดแล้วมันรู้เห็นขึ้นมาโดยไม่ได้ปรุงแต่งนี่คือบริสุทธิ์นี่คือแบบที่ผมเชื่อมั่นนะครับสไตล์นี้ผมก็ยิ่งเกิดความมั่นใจว่าเออพระคาถานี้เรียกว่าเป็นพระคาถายกเป็นพระคาถาเลยก็ได้เป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มีผลจริงกับผู้ที่ปฏิบัติดีแต่สำหรับผมจะแนะนำว่าคุณจะได้ดวงดีดวงเฮงเจ้ากรรมนายเวรต้องไม่ขวางกันแนะนำพุทธมนต์ปฏิหารสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรก่อนแล้วก็มาขอพรด้วยการท่องเจริญพระคาถาบททศเคราะห์นี้จึงจะสมบูรณ์นี่แหละคือสิ่งที่อยากแชร์อยากเล่าแล้วมีอีกส่วนหนึ่งที่ที่อยากจะบอกนะครับคือผมจะมีการจัดงานพิธีชุบดวงพลิกชะตาเปิดฟ้ามหาสมบัติชื่อนี้เลยนะครับวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนมีฤกษ์ยามสำคัญคือเป็นฤกษ์มหามงคลทำให้รู้สึกมั่นใจกับการจัดงานนี้แล้วก็ด้วยความที่ผมรักเคารพใน ทศเคราะห์เทพทศเคราะห์คือดาวทั้งสิบดวงอยากจะจัดงานแบบนี้มานานแล้วคือเห็นแต่ท่านอื่นหรือสำนักอื่นเขาจัดกันมาแต่ในใจลึกๆของเราเราอยากจัดในแบบความรู้สึกของเราเนื่องจากมันเป็นการที่ทำตามขนบธรรมเนียมที่เขามีมาเนาะรูปแบบคือก็จะมีชุดบูชาให้ไหว้ให้อะไรนะครับผมก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้รุนแรงเวอร์วังอะไรก็เป็นแนวทางใหม่ที่เพิ่งคิดขึ้นมาฤกษ์ยามมงคลแล้วก็การจัดงานนี้ได้เห็นได้สัมผัสได้ไหว้ครูบาอาจารย์คือองค์เทพทั้งสิบดาวทั้งสิบทศเคราะห์นี้ในวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับจัดในกรุงเทพนี่แหละครับถ้าสนใจรายละเอียดก็ดูเนาะว่ายังไงถ้าอยากจะดวงดีดวงเฮงนะครับแล้วก็สืบอายุต่อชะตาหรือได้สิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นก็มาร่วมกันในวันและเวลาที่จะบอกแจ้งผ่านทาง ไลน์ แอดก็ ไลน์ แอด แอด สี่สองแปดเก้า เอ็กซ์ หกสามเก้าห้า ตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่ใช้ในการสื่อสารในเรื่องของคนที่จะจองชุดที่จะเข้ามาไหว้เพราะว่าที่นั่งมันมีจำกัดอยู่แล้วไม่สามารถจะทำเหลือเผื่ออะไรได้เพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องตักเตรียมหลายขั้นหลายตอนฉะนั้นอันนี้เป็นประกาศนะครับครั้งสำคัญซึ่งผมก็อยากจะเตรียมตัวให้นานกว่านี้เนาะแต่มันความพร้อมของธรรมชาติทำให้มีเวลาจำกัดเอาเป็นว่าใครได้มาก็จะได้พบเจอสิ่งดีๆร่วมกันแล้วก็เนื่องจากเป็นงานพิธีสำคัญเนาะผมขอพลังแห่งดวงดาวพลังไพ่ตัวเลขนี้ชี้นำทางว่าคนที่มาร่วมงานวันที่สี่พฤศจิกายนในพิธีชุบดวงพลิกชะตาเปิดฟ้ามหาสมบัตินี้จะได้รับสิ่งดีๆคืออะไรบ้างนะครับ ขอครูบาอาจารย์เมตตานะครับ คำทำนายออกมา ชัดแจ้งชัดเจนและเป็นมงคล เป็นคำตอบชี้ทางสว่างที่ดี โอเค อ่ะตามชื่องานนะครับอันนี้ผมหยิบจากพลังที่ของครูบาอาจารย์แล้วศูนย์หนึ่งเนี่ยคือคนที่ดวงแย่มากๆหรือคนที่กำลังตกต่ำแย่อยู่แล้วศูนย์เจ็ดแทนคนที่ทุกข์ทั้งตกต่ำหรือทุกข์ทนแย่ลำบากมาเครียดมาจะมีโอกาสพลิกฟื้นราวปาฏิหาริย์ว่าสามเก้าจะแทนเหตุการณ์ฉับไวเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากพลังแห่งพระเกศคือเลขเก้าเนี่ยคือการที่ยกส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นนี่คือคำตอบใครที่มาร่วมงานก็จะอาจได้รับพลังงานนี้แล้วก็เพิ่มเติมนะครับการที่จะมาร่วมงานพิธีสำคัญแบบนี้แนะนำว่าใส่ชุดขาวชุดขาวก็เรียบร้อยดีเนาะแต่ก็เป็นพลังงานที่ดีด้วยและถ้าเป็นสไตล์ผมนะครับผมแนะนำให้แต่งตัวสวยงามด้วยชุดไทยโบราณซึ่งจะเป็นอะไรที่เทพเทวดาครูบาอาจารย์ชอบมากเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยเองจัดงานให้ข้าและเองก็แต่งตัวดีจิตใจก็ดีงามการแต่งกายก็งดงามยิ่งเสริมบุญบารมีเข้าไปใหญ่เลยก็เลือกเอาเนาะแต่งชุดขาวกับถ้าอยากเฮงๆปังๆจากชุดขาวเนี่ยจะได้สองตัวพอถ้าแต่งชุดไทยโบราณให้เกียรติท่านกลายเป็นได้สามตัวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับขอให้สิ่งดีๆบังเกิดครับพบกันวันที่สี่พฤศจิกายนครับ